จะมาพาเนาะ <coughs> พาพี่พาน้องมาเบิ่ง รถเขาเจ้าเอาไม้ไปได้ส่ำใด ทางรถเข้าพี่น้อง มันเป็นพื้นที่ที่จะเอารถเข้ายากอยู่ อันที่ของเบญจมานะ น่ะ ฮอยรถ รถเขาเจ้ามาเอาเนาะ ต้องถ่าให้มันติดลบหลายกว่านี้กันพี่น้อง เนี่ยเพิ่น ฮอยเพิ่นมาเมื่อก่อนนี่เนาะ เนี่ย มันบ่ทันได้ติดลบเนาะ หนทางเพิ่นเข้าไปเอา ป่าไม้ยังขนบ่ทันได้แล้วอยู่พี่น้อง บ่ได้เข้าป่าในเมืองง่ายดอกเบญจมาเนาะ หนาว มื้อนี้ติดลบอยู่ 6 องศา 7 องศานี่แหละ มาก็เลยมาเลาะเบิ่ง อันนี้ทางนี้สิไปง่ายอยู่ ทางเส้นนี้สิไปง่ายอยู่ บ่ทันได้เคิ่งอยู่พี่น้อง จะมาบ่สามารถย่างเข้าเลิกๆ ได้นะ หนาวแฮง มื้อนี้ก็หนาว หนาวอยู่ หิมะบ่ค่อยมีดอก พุ้นน่ะ รถเพิ่นมาเอาฝั่งข้างกันนั่นนะ ฝั่งฟากทางพุ้นเนาะ แล้วแล้ว บ่ทันได้แล้วดีดอก หม่องใดมันเข้า มันเอาบ่ได้เนาะ เพิ่นก็เข้าไปบ่ได้ เพิ่นก็เอาบ่ได้นะ ว่ารถบ่สามารถไปได้ หนัก เบิ่งหม่องนี้โลดพี่น้อง ขนาดว่ามันบ่หล่มปานใดเด้ หม่องนี้มันบ่หล่มเด้ เป็นพื้นดินเนาะ เป็นพื้นดินพุ้นน่ะ รถทางอะ รถเพิ่นเข้าไปนะ ถ้าเป็นช่วงเลิกๆ แต่มันยังดินเป็นซ้ำ บ้านเฮาสิเอิ้นว่าซ้ำ สิเป็นน้ำแน่ เป็นดินแน่จั่งซี้แหมพี่น้อง มันก็เลยเป็นอุปสรรคในการขนย้าย ขนย้ายไม้ออกจากป่า หนาว <laughs> เสียงเบญจมาอาจจะบ่อันนี้ปานใดเด้อพี่น้อง เพราะว่าเบญจมาใส่อีโม่งนะ ใส่อีโม่งปิดปากไว้ มือน่ะซาไปหมดแล้ว ถอดถุงมือออกนะ พุ้นนะ ดินมันหลุบลงนะ รถมันก็เข้ามาบ่ได้ ต้องให้มันติดลบหลายกว่านี้นะ ถ้ามันติดลบจัก 2-3 มื้อจั่งซี้ เพิ่นก็เข้ามาได้อยู่ พุ้นป่าไม้เนาะ มันก็สุดลูกหูลูกตาเฮาพุ้นละ มันเป็นทางติดคลองนะ ที่เบญจมามันติดคลองน้ำ มันก็เลยเป็นน้ำ น้ำหลายกว่าดินนะนะ ก็เลยเอายากจักหน่อยหนึ่ง มาพาพี่น้องลุยความเย็น ย่างก็คอยระวัง เอาไม้ค้ำเอาพี่น้อง ไม้ค้ำย่างคอยไปเนาะ เนี่ยทางเห็นเนาะ ทางเขาเจ้าขนเนาะ เขาเจ้าก็บ่กล้าลงนะ เพราะมันเป็นรถใหญ่ รถใหญ่ถ้ามันติดแล้วมันเอาขึ้นยากนะพี่น้อง มันเป็นรถ เอา หงายหลังแล้วบาดนี้ <laughs> โอ้ น่ะเพิ่นคีบเนาะ จะมาบ่ย่างไปดอก หนาวมือ <laughs> มือเย็นเยือกๆ นะ ถอดถุงมือออกนะ มาเก็บภาพบรรยากาศ อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อพี่น้องนะ บ่มีอีหยังนะ จะมาลงให้พี่ให้น้องเบิ่ง ก็มีแต่มาอัปเดตป่าไม้ แต่ละมื้อแต่ละเว็นว่ามันเป็นไปจั่งใด อากาศมันอยู่จั่งใด หิมะที่มันลงเนาะ มันละลายหมดแล้วพี่น้อง หิมะมันบ่ตก มันก็สิมีแต่ความเย็น มีแต่ติดลบนะ ปีนี้หิมะบ่หลายพี่น้อง ปกติเดือนธันวาเนาะ หิมะมันสิหลายค่ะ ก็นี่แต่ปีนี้ก็ไคจักหน่อยอยู่ หิมะบ่หลาย เบญจมาสามารถอยู่บ้านฤดูร้อนได้จนฮอดเดือนธันวา สงสัยพุ้นล่ะคือมกราพุ้นล่ะ <laughs> จั่งสิได้เข้าไปอยู่บ้านในเมืองเนาะ ภาพก็อาจสิบ่นี่ปานใดเนาะพี่น้องเนาะ มือมันสั่น หนาวมันเย็น ภาพบรรยากาศเนาะ ฝากพี่ฝากน้องไว้ ชอบก็กดไลค์เนาะ ถูกใจก็ยิ้มเด้อจ้าเด้อ เบิ่งความหนาวเนาะ ประเทศเพิ่นบ่คือประเทศเฮา ช่วงนี้มันสิมีแต่หนาวแต่ติดลบ หนาวสิไปฮอดเดือนพฤษภาพุ้นละ มิถุนามันจั่งสิเป็นหน้าร้อนเนาะ หน้าร้อนบ้านเขาเจ้าก็ส่ำฤดูหนาวบ้านเฮานี่ล่ะ องศาเขาเจ้าก็สิอยู่ 12 2 องศา 18 องศา สูงสุดก็ 25 สูงสุดก็มีอยู่ค่ะ มีอยู่ 30 แต่ว่า 30 องศานี่ มันสิบ่ได้อยู่ตลอดมื้อนะพี่น้อง มันสิอยู่แค่ 2-3 ชั่วโมง มันก็ลดลงจั่งซี้นะ ก็สิอยู่ประมาณนี้แหละจ้ะ